คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำพูดคำหยาบ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมโดยเด็ดขาด การพนันมีความเสี่ยงไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ
ฮัลโหล แล้วก็กราบสวัสดีนะครับนะ FC ของพี่คิงทุกท่านนะครับอยู่กับพี่คิงอีกแล้วนะจ๊ะกับช่องคิงโพดำเช่นเคยเหมือนเดิมนั่นแหละ <laughs> มีอยู่ช่องเดียวนะอย่ามีช่องอื่นเลยนะโอเคนะก็กราบสวัสดีทักทายกันก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะโอเควันนี้นะรอบ4 ทุ่มวันนี้เจโซเป็นคนแจ้งนะลัคกี้ไทม์นะมีแต่ PG ไม่มีใครอื่นเลยนะรอบดึกนะอ่ะ สงสัยแม่วันนี้มาดึก เดี๋ยวเป็นหนึ่งอะไรเข้าตากูอีกแล้วนะวันนี้มันมีแมนยูลิเวอร์ รู้จะทำอะไรนอนไม่หลับดูบอลด้วยก็เลยหาเล่นแก้เบื่อแล้วกันวันนี้กะจะไม่เล่นแล้วเมื่อวานเราแตกมา12,000ใช่ไหม12,000นะจำ12,000 13,000นี่แหละสักอย่างจำไม่ได้แล้วนะ ก็ตามนั้นเลยเมื่อวานแตกเยอะที่สุดในรอบ2 เดือนนะพี่คิงเลยนะกูไม่เคยแตกหมื่นมา2 เดือนแล้วเพื่อนนะแต่ให้ดูอะไรก่อนมา เมื่อกี้เปิดกลุ่มมากูตกใจสะดุ้งเลยนะดูให้ดูอะไรไหนวะนี่ดูแม่งพี่ก็แตกเป็นแสนไอ้เหี้ยเกมแมวโอ้ไม่รู้บุญทำด้วยอะไรนะครับโอ้โหดู แม่งเป็นแสน โอ้แม่งโคตรสุดนะรอบ3 ทุ่มกว่าดูโอ้โหรู้เล่นยังไงบอกกูด้วย <laughs> นะก็ประมาณนี้เลยนะอัปเดตสมาชิกในกลุ่มของเราสักนิดก่อน 5,467 แล้วเพิ่มมา10 กว่าคนนะถ้าจำไม่ผิดถ้ากูจำไม่ผิดนะกูใช้คำว่าถ้ากูจำไม่ผิดนะก็ประมาณนี้เลยบรรยากาศในกลุ่มทั้งวันนะวันนี้วันหยุดพี่คิงกะจะไม่เล่นแล้วแหละเมื่อเช้าก็ มาแจ้ง Lucky Time แล้วก็ไม่ได้เล่นอะไรเลยก็ขออภัยด้วยนะวันนี้ตะเวน ชิลนะนั่งกินกาแฟภาษาคนแก่นะก็ไม่ได้เล่นอะไรก็มาหาอะไรเล่นรอบดึกแล้วกันนะ โอเค เฮ้ยเหนื่อย ยังไม่ทันเล่นแม่งก็เหนื่อยแล้วนะคนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มก็คอมเมนต์แรกเช่นเคยแล้วกันมา เรากะจะมาจัดแมวเมื่อกี้พี่คิงกะจะไม่เล่นแล้วแต่เห็นพี่ก๊อตแตกเป็นแสนเลยกะจะมาจัดแมวสักหน่อยมาดูกันว่าแมวรอบดึกเป็นยังไงเพราะ พี่คิงไม่ได้เล่นในรอบเดียวกับพี่ก๊อตนะก็แต่ว่า Lucky Time รอบ4 ทุ่มก็มีแมวเหมือนกันมาดูกันว่ารอบดึกจะเป็นยังไงแล้วกันนะ โอ้เยมาผ่านมา500ก็พอนะ กะจะไม่เล่นแล้วเนี่ยวันนี้ที่จริงอ่ะกะจะนั่งดูบอลเฉยๆแต่ไม่มีอะไรทำ นะเบื่อ ดูทรงว่า แต่รู้ผลอยู่แล้วว่าใครจะชนะ FC ก็มาเม้นแล้วกันว่ามึงเชียร์ทีมไหนนะ แต่พี่คิงคิดว่าแม่งแมนยูแพ้เชื่อกู เนี่ยนะพูดเบาๆเดี๋ยว FC แมนยูจะโกรธกูอีก unfollow กูอีกนะ เดี๋ยวมาดูนิดนึงแมววันนี้เป็นยังไงรอบพี่ก๊อตก็สุด สุดเลยกูพูดเลยโอ้โหแต่เมื่อวานพี่คิงก็สุดเหมือนกันแต่แม่งกูไม่ได้1 ใน 10ของเขาเลย กูเศร้าใจแต่ไม่เป็นไรได้มากได้น้อยก็ถือว่าได้เหมือนที่พี่คิงพูดทุกคลิปเนาะ อ่ะมาดูวันรอบดึกวันนี้ เท่าที่ดู ก็ไม่น่าเกลียดแต่ก็ไม่ได้ดีถือว่า โอ้ยโอ้ยไม่ขาดทุนแล้วเว้ย เท่าที่ดูนะเห็นไหม30หมุน เหลือ20กว่า ขาดทุนเล็กน้อยยังถืออยู่ในเกณฑ์ที่ลุ้นได้นะ มาขยับไปทางนี้ แม่ง โอ้โหเพื่อน6หมุนแม่งไม่จ่ายกูเลยสักบาทนะเมื่อกี้เนี่ย อะไรของมึงเพื่อน โอ้ มาเจช่องหนึ่งฟลับ สวย10ช่อง3เคช่อง3ได้อยู่เคขยับมาลูกสวย เฮ้ยไปเล่นฟลับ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 ยังโอ้โหยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่เข้าฟรีกู เข้าฟรีกูจงเข้าฟรีให้กูอย่างนั้นแหละเพื่อนเอ้ย มาแล้วครับผมโอ้โหเข้าฟรีเฉย มาดูกัน bet 10 bet 10นี้ถ้าซื้อรู้สึกจะ750โอ้เยอะอยู่นะ มาดูกันว่าเป็นยังไงแต่เข้าฟรีพี่คิง happy แล้วดอกแรกฟลับ ยังไงเค ยังไงยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่คิวฟลับ ยังไงเอสวยอุ้ยอุ้ยวายตั้ง10รออุ้ยอุ้ย แมวโอ้ยังได้อยู่ข้าวปั้นวายตั้งดอกนี้มีโอ้ ไอสัตว์เสียดายของ โอ้โห966มึงดูวายมาทำพ่อมึงเหรอโอ้โหแม่งมาแท่งเบอเริ่ม เอ้ยเหลือ6หมุนดู ได้1,000เลยเพื่อน มา เฮ้ยแสดงว่าแมวมาแล้ววันนี้นะ ยังไงลูก หมุนสุดท้ายโอ้โหแม่งกูจ่ายกูแค่นั้นนะ โอเค เปิดมา 1,000 ถือว่าได้อยู่ โอ้ของฟรี 1,000ยังไงลูกยังไงลูกยังไงลูก นี่ยังเหลือคอนเทนต์อะไรอีกบ้างที่ค้างอยู่เนี่ยยังเหลืออะไรที่รับปาก FC มาแล้วก็ค้างอยู่อ๋อ เหลือ FC ชื่อคุณอะไรแล้วนะ เสกสิทธิ์เสกสรรอะไรอย่างใช่ไหม14 คูณ 16รับปากไปเลยด้วยแม่งเล่นยากชิบหาย มาดูกันแล้วกันนะว่าเดี๋ยวพี่คิงมีเวลาพี่คิงทำให้แล้วกันนะครับนะก็ ขอรุ่นแมวก่อนแล้วกันอ่ะ ยังไงลูก ยังไงลูกโอ้โหไม่เห็นมาโบ๊ะบะเหมือนเมื่อกี้เลยลูก ผมเมื่อกี้เข้าฟรีเอาให้มันเข้าฟรีเมื่อกี้หน่อย โอ้เจ๊โอ้ ไม่เอาไปไหนหมดเพื่อนโอ้เมื่อกี้ตอนมึงเข้าฟรีมึงมาอย่างรัว ยังไงข้าวปั้นเอสวยข้าวปั้นช่องหนึ่งไหมลูก อย่าว้าวไม่เอา ไม่เอาไม่ว้าวไม่เอาไม่ว้าว เจ๊ ข้าวปั้น ผมไม่นี่ดูทรงกูจะไม่รอดนะเพื่อนนะ แมวมาน้อยเกิน นะดูสิแม่งมา12เองอ่ะ โอ้หัวแล้ว ผมซื้อเองแล้วเป็นอย่างนี้ทุกทีมาแม่งไม่ซื้อแล้วสัตว์ ปั่นเถอะ ถ้าซื้อเองแล้วจะเหี้ยขนาดนี้นะ โอ้โหแม่งกูนึกว่าจะไม่จ่ายกูเลยเพื่อนโอ้จะ10หมุนมึงดูจ่ายดอกเดียว โอ้แต่ก็โอเคยังไม่ขาดทุน โอ้โห โอ้โหดูแต่นอกอุ้ยยังได้อยู่โอ้ แมวโอ้ยได้เออยู่สวยเจช่องหนึ่งพัดช่องหนึ่งได้หมดสวย ฟับ ยังไง ดูดอกนี้ โอเคแตกนอก896โหอย่างโบ๊ะ ยังไงลูก ยังไงลูกยังไงลูกยังไงลูก โบบาหน่อย ไม่มาไม่มา อุ้ย อุ้ยมาโอเค วันนี้โอกาสลุ้นเข้าฟรีน้อยมากนะเท่าที่ดูนะ แต่แตกนอก ก็ดูลื่นๆนะเนี่ย ดู พี่คิงว่าคำนวณค่อนข้างจะโบบาอยู่นะ แต่ใน scatter ไม่ค่อยโผล่สักเท่าไหร่ ยังไงลูก ขอแบบจำจะดำจำว้าว ยังไงพัดสวย คิว เริ่มไม่ค่อยสวยเริ่มไม่ค่อยสวยหยุดก่อนใจเย็นก่อนหยุดก่อน ค่อยๆพูดค่อยๆจาแต่เพื่อน โอ้โหแม่งมึงว่ายาวอย่างนั้นไม่ได้เพื่อนเจฟลับสวย ยังไง ดู เสียดายแม่งแมวน้อยไปนิดหนึ่งดูกรองดอกเมื่อกี้แม่ง โอ้โหแม่งว่าวเยอะจังวะ 1,500ไม่เอา ปั่นดีกว่า โอ้ยมายังไงลูก432โอ้เปิดมาดอกแรกโบบาอยู่ เข้าพันต้องสองมา ไม่มา ยังไงลูกยังไงลูกยังไงลูก เค ยังได้คิวอยู่ยังได้คิวอยู่ ขยับมาลูก ขยับมาลูก แมว โอ้แม่งข้าวปั้นไม่ให้กูว่ะเพื่อนเอ้ยไม่ใช่ข้าวปั้นข้าวปั้นนั่นแหละถูกแล้วไม่ใช่ซูชิ ดูแม่งเต็มกระดานเลยเพื่อนเอ้ยเป็น60นะ กรอง อู้มาดอกนี้ได้ ยังไงเจยังได้อยู่ Q ช่อง3 A ช่อง1 K ช่อง2ได้หมดไม่มาได้ Q ยังดี A K ดังอู้ มาไว้เฮ้ยมาไว้ โหดูแมว3ตัวดอกนี้870กว่า มาเบ็ดร้อย <coughs> ขอลองสักนิดนึงถ้าด้านนอกมันจะมาสวยขนาดนี้นะ ยังไงลูก ยังไงลูก เค เท่าไร300ยังไงแมว3ตัวโอ้โหแม่งไม่มีอะไรเลยละเพื่อน อุ้ยแม่งทำไมอันนี้ได้เยอะกว่าวะดูโอ้โห ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มา100นี่แหละ ขอสัก 2,000 ได้ไหมเล่า 2,000 พอเอาขอสัก 2,000 เอาจริงเมื่อกี้ก็เลิกได้แล้วเนี่ย เมื่อกี้พี่คิงได้มา 1,700 1,800 อยู่นะ ยังได้อยู่ยังได้ลุ้นอยู่ แม่งเริ่มแล้วเริ่มไม่ใช่แล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โห จัด <coughs> โอ้โหแม่ง10ไม้เมื่อกี้แม่งดูดกูแบบยู่เลยนะ โอ้โห โอเคไอสัตว์โอ้โหแม่งเมื่อกี้กำไรดีๆไม่น่าหาเรื่อง โอ้ดูแล้วจบแบบกวนตีนด้วยเลย scatter ให้กู3ตัวเพื่อนโอ้แม่งแทนที่จะเข้าฟรีให้กูสักนิดหนึ่งนะปลอบใจกูอย่างดีนะ โอเคนะครับแมวรอบดึกวันนี้โอ้แม่ง เกือบจะสวยอยู่แล้วนะจริงๆเลิกได้แล้วเมื่อกี้พี่คิงโลภแม่งไกด์ถึง 2,000 แล้วค่อยเลิกโอ้ยจริง 1,700 เมื่อกี้เลิกได้แล้วจริงๆ3เท่านะ โอเคเลยกับ Lucky Neko รอบดึกก็ถือว่ามาดีกับลายนอกแต่พี่คิงแม่ง โลภเองนะก็ถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่น่าเลียนแบบนะโอเคก็ประมาณนี้ Lucky Neko มาเล่นให้นะก็เดี๋ยวคอนเทนต์ที่เรารับปากไว้ก็เดี๋ยวเล่นให้ ถ้าเล่นทันนะเดี๋ยวดูขอดูก่อนแล้วกันว่าจะเล่นไหมนะโอเควันนี้อย่าลืมกดรับกด sub กดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยแล้วเช่นเคยไม่แนะนำไม่เล่นตามไปชมความบันเทิงส่วนนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ